หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ก็อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ต้นนี้ครับ นี่ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันนะครับ นี่ครับ เสาตอม่อที่สร้างมาหลายเสาแล้วนะครับ ก็จะเห็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ก็อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ ต้นนี้ครับ นี่ครับ ครับ ก็จะเรียงมาครับ ตรงตรงนู้นครับ ก็กำลังประกอบแบบอยู่นะครับ นู่นครับ ขออีกไม่นานครับ เดี๋ยวก็จะเสร็จนะครับ ขอดูนะครับ ความใหญ่ ใหญ่โตมากครับ เสาต้นเบ้อเร่อเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็อีกต้นนึงครับ นี่ครับ ก็จะมองเห็นด้วยนะครับ เรียงกันเป็นแถวเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใครติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ สวัสดีครับ